สวัสดีครับผม ตอกเข้าเส้นอุบลราชธานีครับผม แค่สะบัดข้อแล้วรอสับ แล้วทักกลับไปบอกพรรคพวกเตรียมเครื่องครัวไว้รอเลย มื้อนี้ก็สิมานบไหว้อันครูบาอาจารย์ที่เพิ่นให้วิชาปะติดปะต่อเนาะพี่น้องเนาะ ทุกท่านก็มีครูบาอาจารย์เบิดล่ะครับ แต่ขึ้นอยู่กับเฮาว่าเฮาสิอะแดปหรือประยุกต์ไปใส่ในทางใดอะ นี่ชั้นหนึ่งครับผมพี่น้อง ชั้นหนึ่งประมาณนี้ ชั้นหนึ่งประมาณนี้ล่ะ นี่ล่ะพี่น้อง ชั้นหนึ่งประมาณนี้แหละครับ รอเข้าคู่ครับผม มื้อนี้ก็สี่ชั้นครับผม หนึ่ง สอง โอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ สูตรตอกเข้าเส้นก็จะเป็นสูตรตายตัวเด้อพี่น้อง นี่ก็ผมมาร์กไปแล้วนะพี่น้องนี่ ผมมาร์กไปแล้ว เสร็จแล้ว แล้วผมก็สิขูดเอวให้มันได้ตามจุดที่ขนาดมาร์ก นี่ครับพี่น้องนี่ เห็นบ่ครับ ฮอยมาร์กไว้นี่แหละครับผม ตอกผมทุกคู่ ดื้อดื้อบังไดเด้อพี่น้องเด้อ ดื้อดื้อบังไดครับผม ดื้อบังได เมื่อเฮามาร์กไปแล้ว มันเป็นสูตรตายตัวแล้วครับ นี่ครับนี่ สิ่งที่ได้ก็คือตอนเฮาผูกเชือกนี่เฮาบ่ต้องไปเดือนหาเด้ครับ เฮามาร์กไว้ เฮาขูดเส้นตอกให้มันได้ตามเอวที่เฮามาร์กไว้ นี่ล่ะพี่น้องนี่ ชั้นแรกเด้อครับนี่ ชั้นแรกก็พึบมาแล้วครับ นี่ครับ สี่ชั้น แล้วผมก็สิไล่ลงมาเด้อครับ ไล่ลงมาเลยว่ามันสิอยู่ในจุดใดเนาะพี่น้องนะ ให้พี่น้องเบิ่งครับ ให้พี่น้องเบิ่ง ปฏิว่าแม่นบ่ ผมกล้าท้าเด้อครับ ลูกค้าที่ได้ตอกผมไปแล้ว นี่ครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ มาร์กไว้เด้อครับ แล้วตอกเราจะเป็นสูตรตายตัวครับผม มื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับผม ตอกทุกคู่ที่เฮ็ดไป คันเฮามีสูตรตายตัวแล้วก็มีความมาตรฐาน มันก็สิได้เสียงเดียวกันตลอดครับผม อันนี้แหละครับ เป็นตอกแบนทิ้งปลายเด้อพี่น้องเด้อ ไม้ป่าอ้อย ไม้ข้างทางสบายๆ ครับ ประมาณนี้ครับผม ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับ สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ